จากไปดุจใบไม้ร่วง โดยพระธรรมดิลก สมานสุเมโธ วัดป่าแสงอรุณขอนแก่น ข่าวพระสงฆ์ทรงธรรมผู้ล้ำเลิศ ผู้ประเสริฐเรืองนามตามสมัย ละสังขารดับ ขันดับล่วงลับไป เมืองเล็กใหญ่ใกล้ชิดติดตามมา เมืองเชียงใหม่มาอุดรสะท้อนจิต ขอนแก่นติดชิดใกล้ไม่ห่างหนา มาเมืองเลยหม่นหมองนองน้ำตา ต่างอำลาจากไปใจอาวรณ์ รู้อยู่ว่าการตายวายชีวาส ไม่สามารถหนีตายหรือถ่ายถอน แต่เสียดายพระดีศรีบวร ต้องจากจรเหินห่างไปต่างแดน เปรียบใบไม้ร่วงหล่นไปจนสิ้น ลงสู่ดินภาคพื้นพันหมื่นแสน เกิดกับตายวายชีวาสไม่ขาดแคลน เป็นแบบแปลนแผนผังแต่ดั้งเดิม ฝึกหัดจิตปล่อยวางในทางชอบ อยู่ในกรอบตรองตรึกไม่ฮึกเหิม ปฏิบัติให้พอเพียรต่อเติม จิตจะเริ่มผูกสมัครไตรลักษณ์เอ่ย อ่านโดยวรวรพุทโธภิกขุ วัดสัมมาชัญญาวาส กรุงเทพมหานคร